ครับก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในส่วนของช่องอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ เลขดับนะครับแนวทางของเลขดับของงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะฮะ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูในส่วนของเลขดับนะครับก็ไล่ตั้งแต่ตัวดับของเลขดับ10ล่างนะฮะ ดับ10ล่างก็คืองวดนี้ผมให้ดับอยู่ที่เลข8นะฮะ ก็คือดับ 100% นะครับก็เข้าสู่ปีที่4แล้วนะฮะสูตรนี้นะฮะก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะฮะตลอด4ปีนะโทษทีครับตลอด3ปีอันนี้เข้าสู่ปีที่4นะครับ ก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะฮะ ในส่วนของเลขดับหลักร้อยนะฮะผมให้อยู่ ก็คือดับ4ดับ7แล้วก็ดับ0นะครับดับ4ก็คืองวดที่65แล้วนะฮะ ส่วนดับ7ก็จะเป็นสูตรดับ3ปีนะครับเข้าสู่ปีที่4นะฮะก็คือให้ดับ7อันนี้ก็ดับ3ปีเข้าสู่ปีที่4ของปีพ.ศ. 2567นะครับก็ให้ดับ0นะฮะ ในส่วนของเลขดับ10บนนะครับก็72งวดนะครับให้ดับ7นะฮะ4ปีให้ดับ3นะฮะแล้วก็4ปีให้ดับ1แล้วก็4ปีให้ดับ1อีก1สูตรนะครับ ก็จะมีชนกันอยู่2สูตรก็คือเลข1นะฮะ2สูตรนี้เขาก็เดินดีนะครับคิดว่าเลข1ไม่น่าจะมาในส่วนของเลข10บนนะฮะ เรามาดูหน่วยหลักหน่วยบนบ้างนะฮะหลักหน่วยบนก็คือ65งวดนะฮะให้ดับอยู่ที่ เลข9นะฮะแล้วก็เลข5นะครับก็ดับ3ปีเข้าสู่ปีที่4นะฮะก็คือเลข3นะครับ อย่างชุดนี้นะครับก็ชุดนี้ก็คือเลขดับ10ล่างนะฮะ ก็ทำให้กับ FC ได้ดูตั้งแต่ปี 2564 นะครับ 65 แล้วก็ 66 ปีล่าสุดก็คือเข้าสู่ปี 2567 นะครับปีที่4นะฮะเรามาดูในส่วนของปี 2564 นะครับ สถิติชุดนี้นะครับเขาถูกยาวมาตลอดเลยครับยังไม่เคยผิดเลยนะฮะ แล้วปี 2565 อันนี้เขาก็ถูกยาวอย่างต่อเนื่องนะฮะยังไม่เคยผิดเลยนะ จนถึงสิ้นปีนะครับเราปี 2566 นะครับเขาก็ถูกยาวมาตลอดครับ ถูกยาวมาตลอดแล้วงวดที่ ก่อนออกนะครับก่อนออก544ก็คือให้ดับก็คือผมให้ดับงวดที่แล้วนะครับคือเลข0นะฮะผลรางวัลเขาออกไปที่89ก็ดับอยู่นะแล้วในงวดใหม่นะครับงวดวันที่17มกราคมนะ2567นะฮะ ผมให้ดับก็คือเลข8ก็คือตัวนี้นะฮะ ให้ดับ 100% นะครับเพราะในส่วนของชุดนี้นะครับ ไม่มีตำหนิเลยครับก็คือถูกตลอดเลยฮะ ถูกยาวมาตลอดนะฮะ3 ปียังไม่เคยหลุดนะครับก็งวดนี้เข้าสู่ปีที่4แล้วนะครับเป็นเลขดับ4ปีนะฮะ ของปี 2567 นะฮะ เราลองยกตัวอย่างอีกสัก หนึ่งงวดหนึ่งตัวอย่างก็ได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดนี้นะฮะ ชุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของดับ 10 บนนะครับก็ทำมาตั้งแต่60งวดนะครับงวดนี้ก็เข้าสู่งวดที่62แล้วนะฮะ ก็ปี 2566 ยังไม่มีตำหนิเลยนะครับถูกยาวมาตลอดนะฮะ แล้วก็งวดนี้เข้าสู่งวดที่62แล้วนะครับก็คือให้ดับเลข7ในส่วนของ ดับ10บนนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับก็เห็นเดินดีนะครับก็เลยจับมาเสนอให้กับ FC ได้รับชมนะฮะ ก็จะมีอีกหนึ่งสูตรนะฮะสูตรนี้ก็ เป็นดับร้อยบนนะครับก็คือดับมาแล้ว65งวดนะครับงวดนี้เขาให้ดับที่4นะฮะ เรามาดูตั้งแต่ปีต้นปี 2566 นะครับ สูตรนี้เขาก็ให้ถูกยาวมาตลอดเลยครับดับสนิทยาวมาตลอดครับ ก็ตั้งแต่62 63 64 65งวดที่65ล่าสุดนะครับก็คือให้ดับที่เลข4นะฮะ งวดที่แล้วนะครับผมให้ดับ6ก็ดับอยู่นะครับในส่วนของเลขดับ หลักร้อยบนนะครับก็คืองวดที่แล้วเขาออกไปที่55544นะฮะ งวดนี้งวดใหม่นะครับเลขดับก็คือเลข4ในส่วนของหลัก ร้อยบนนะครับก็จะยกตัวอย่างพอเป็นสังเกตเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าผมได้คัดออกมาแล้วนะฮะ ก็คืออยู่ในชุดนี้นะครับ ถ้าชอบสถิติของตัวไหนก็ลองหยิบนำไปใช้งานดูนะฮะ แต่ผมเห็นว่าชุดนี้นะตัวนี้สถิติเขาเดินดีนะ4 ปี สามารถนำไปใช้งานลดต้นทุนเพื่อซื้อฉลากกินแบ่งได้เลยนะครับในส่วนของเลขดับ10ล่างนะ ไอ้ส่วนตัวนี้ก็คือดับสนิทนะครับยังไม่มีตำหนิเลยนะครับที่ผมให้ดูอย่างเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดับ10บนนะครับแล้วก็ดับร้อยบนนะครับ อันนี้ก็ไม่มีตำหนินะฮะดับรวดเลยนะครับก็ในตำแหน่งของดับหน่วยบนนะฮะ ก็จะยกตัวอย่างเพียงประมาณเท่านี้นะครับก็ลองเลือกนำไปใช้งานดูนะครับหรือว่าสายดับจะไปตรงกับอาจารย์ท่านอื่นนะฮะก็ จะเพิ่มความมั่นใจให้กับ FC ได้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ ก็ลองนำในส่วนของเลขดับไป พิจารณาดูนะครับเผื่อว่าจะเป็นแนวทางในการลดต้นทุนให้กับ FC ทุกท่านในการซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลของงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของเลขดับหรือว่าคนที่ชอบแนวทาง สายดับนะครับก็ลองนำไปลดต้นทุนดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในส่วนของทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยนะครับ ในส่วนของคลิปหน้านะครับผมจะนำในส่วนของเลขสรุปนะฮะ สรุปของทางช่องอาจารย์ลุงนะครับมานำเสนอให้นะครับจะเป็นในส่วนของเลขวิ่งบนล่าง20 ปีนะครับมาให้กับ FC ได้รับชมกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ